กล่องขนมพวกออกแนวคล้ายๆประมาณ pre-order จากร้านดังใน TikTok เลยทุกคนการ F ครั้งนี้
มัน
2,000 กับ
ฮะ
25 บาท
ลัง
ลังนี้เท่าไหร่นะ
คุ้มไหมพี่ยักษ์
2,000 F ไปได้ไง
เกตเองเกมดูมันคือขนมเปี๊ยะ
ไม่แต่คนขายบอกว่าไม่ใช่ขนมเปี๊ยะ
อ้าวเตรียมดูมันคือขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะสามเหลี่ยม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Panraprae Channel นะคะทุกคนคะวันนี้นะคะทุกคนเห็นไหมนี่มีกล่องขนมอันใหญ่มา
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ทำไม กล่องขนมวันนี้จะเป็นกล่องขนมพวกออกแนวคล้ายๆประมาณ pre-order จากร้านดังใน TikTok นะทุกคนเห็นคนดูเยอะมากก็เลยเข้าไป F กับเขาดู
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อะไรแป๊บนึงเดี๋ยวพาแกะก็เลยไป F กับเขามานะทุกคนซึ่งการ F ครั้งนี้
มัน
2,000 กับ
ฮะ
25 บาท
ลังแค่เนี้ยนะขนมอะไร2,000
ไม่รู้ก็บอกว่าให้เขาอะใส่มาคือมีอันที่เรา
ใส่
F เองอยู่ประมาณพันนิดๆที่เหลือบอกว่าเจ๊ใส่มาเลยค่ะให้หนูขี้เกียจเลือกบอกเขาอย่างเงี้ย
ทำไมมันสุ่มเหรอ ไปไหน ไปโน่นไปโน่น
ไอเกมมึงมาถ่ายคลิปนี่
ไปโน่นไปโน่น
เราก็ไป F ตามเขาเนาะเห็นคนเขาบอกว่าซื้อของร้านนี้ไม่ผิดหวังค่ะอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยบ้าบอไป
อ่ะแล้ว
F ตามเขา
ใช่เหรอ ผิดหวังวะเนี่ยทำไม2,000แต่มันกล่องแค่นี้มันแบบว่าถ้าขนมเด็กแบบเคยเห็นนะซอง5
เฮ้ย
บาทใช่ไหม2,000นี่แบบโอ้โหลังขนม
ใหญ่มากเลยใช่
แสดงว่านี้มันต้องเป็นขนมที่มีราคา
แต่อันนี้ มันหนักอยู่นะ ชึบ
มันคืออะไรอ่ะ
ชึบ โอ้
ขนมหรือของเล่น
ทุกคน
อะไรอ่ะเอ้ยเกสนำเข้านี่ว่าอ้าวทำไม
นี่นะ ใช่ไหมมันจะเป็นของแบบว่า
มันแฟบ มันแฟบแฟบ
เออว่ะ
ทำไมมันแฟบจังอ่ะ
ทุกคนมันจะเป็นขนมคล้ายๆแบบนำเข้าแบบ pre-order ประมาณเนี้ย
ใช่เปล่าไอ้อ้วน
ใช่สิอ้วน
อ้าวกินแล้วอันน่ะอันนั้นคือ
มากิน กินไหม เปโยมาขนมเร็ว อ๋อไม่ทุกคน
เอางอนเฉย
เปโยปวดขี้
อ๋อปวดขี้นั่นคือท่าปวดขี้
กำลังยืนเบ่งขี้
เออ
อาเฟมา
ไปนะ
อาเฟมาอาเฟมารอก่อนอาเฟมา
เอาทำไมต้องทำปากอุปุงั้นนะเอา
ดูอันอันที่
โอเคมาค่ะทุกคนเรามาดูกันอันนี้ให้มาทำไมเนี่ยถุงเปล่า
ต่อ ยัดกันกระแทก
ใช่เหรอ
เฮ้ย
นี่
เอ้ยระวังนะช่วงนี้
ถุงหรือว่าโดนแกะของ
ช่วงนี้เขามีแกะของแบบ
เฮ้ยมีรอยปาดด้วยนะเห็นไหมมีรอยปาดด้วย
เออว่ะ
มีไหนมีเจาะดูเปล่าไหนดูรอบกล่อง
จริง แล้วเขาก็เปลี่ยนลังให้เองอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นไปได้นะอันนี้ก็มาจากเกาหลีอ๋อไม่ใช่ <laughs> ก๋วยจั๊บ
เฮ้ยใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยมีสิทธิ์โดนนะแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยต้องถามร้านว่าครบหรือเปล่าเอาลองดูมีอะไรบ้างเอาถ่ายทีละอย่างเดี๋ยวเอามาทีละอย่างอันนั้นอะไร
เนี่ยทุกคน ใช่ นี่นะนี่นะนี่อันนี้อะไรไม่รู
แกะดูก่อน
้ อันนี้เป็นทุเรียนทอด
อ๋อใส่ซอง
นี่ไงทุเรียน
ทุเรียนกับอะไรอันเล็ก
ปลากรอบ
ปลากรอบกับทุเรียนอ่ะผ่านไปต่อไปมีอะไรอันนี้
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเป็นโยเกิร์ตหุ้มข้างในเกดชิมไหมชิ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 ม
กินเลยเหรอ
นี่
นี่แล้วก็มีอันนี้ทุกคนอันนี้ก๋วยจั๊บยวนแบบว่า
จับยวน4 อัน
สำเร็จรูป 4 อัน
เฮ้ยมันเปิดมาแล้วอะ
เฮ้ยเคยเห็นปลาจีเคยเห็น
ใช่หรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้มึงเพิ่งฉีก
แล้วกูต้องมานั่งตรงนี้ดีกว่าวะ
เย็น
ฮะ
เอาก็อีแตบแตบเนี้ย
ไอ้แป๊บไม่เกี่ยว
ไหนพี่ยักษ์กินอะไรนี่ผักกรอบผักกรอบ 2 ห่อ
ผักกรอบน่ากิน
เอ๊ะผักกรอบอ่ะ
นี่อันนี้บ๊วยใช่ไหมบ๊วยกาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะไรถูกเขาเรียกว่าอะไร
โอ้จะ มันเข้ากับหน้าตาเลย
ขนมช็อกโกแลตเหรอแอลมอนด์แอลมอนด์
ไม่รู้อะ อะไร
นี่มัน
แอลมอนด์
ก็ไม่รู้
ขนมเสรินเจ้นทั้งหมดเลยนี่นะ
เคลือบ เซินเจิ้นเออมันเซินเจิ้นนะนี่
เจน เหรอ นี่อันนี้เม็ดอันนี้เกดชอบกิน
อะไร
อะไรเหรอ
เขาเรียกว่าเม็ดอะไรเม็ดคา
เม็ดอะไร คายูลิปตัส <laughs> คารามูโจอะไรกันเนี่ย
เอาจริงๆแล้วเซี่ยงไฮ้กูอร่อยกว่าวะ
เซี่ยงไฮ้อร่อยกว่า
จริงเหรอพี่ยักษ์
เอ้ยมันเป็นแบบ
ดูหน้า
เนี่ยไอ้เม็ดเนี่ยเม็ดคาไอโอ
ตา
อ๋อไอ
โอโกโก้เม็ดอะไรนะ
ทั่วดินทั่วดิน
ไม่ใช่
โอ้จบแล้ว
แพงกว่านั้น
อะไรคาโก้คาโออะไรนะคาริเมียคาริโอ
คาเซีโอ
ไม่ใช่อะไรคาอะไรวะ
แมคคาเดเมีย
คาปูชิ
เออ
ไม่ใช่
โน่
แมคคาเด
มันคาเดเมีย
อ๋อ
เมีย
ก็ลูกขาวๆดิ
เออ
เอา
เอาดิพี่อะไรเป็นคนพาหนูกินอ่ะ
ไม่ทำไมของอะไรนะ
ถั่วปักอ้า
สร้างมันในท่านว่าเลย
<laughs> หนักแต่ละอย่าง
ไม่งคล่องใจเลยสัน
คนละอันนี้
มาเซียโออะไรไม่รู้
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ผักอบกรอบอีก
คิดไม่ออก
แบบหนึ่ง
จำไม่ได้
อันนี้อะไรนี่บราวนี่นี่บราวนี่อะบราวนี่อะไรไม่รู้ลองชิมดูดิเฮ้ย
ปลาหมึกก็มา
ปลาหมึก
หมึกระยองก็มา
หมึกก็ย่อ
ทุกคนมาแกะอันนี้กัน
เยสเยสอันนี้เสินเจิ้นไหมเนี่ยไอเม็ด
สนเจิ้นหมดเลยเหรอ
มันเสินไหมอะเสินไม่เสินก็
อ๋อนี่คางกุ้งทุกคนนี่คางกุ้ง
ไหน เอคางกุ้งอันไหนอะไร
อันนี้ คุกกี้อะไรไม่รู้เนี่ยเอ้ย
เขาบอกเขาเรียกว่าบราวนี่
เอา
กินนี่พี่ยักษ์ง่ำนี่ง่ำเป็นไง
ใช่เหรอไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เฮ้ย
ยักษ์บอกเหมือนขนมในแมคโครเลยไหม
โอริโอกูอร่อยกว่าอีก
โอเลี้ยว
มันเปรียบเทียบ
อะไร
ไปเยอะ
แต่ละอย่าง
มันก็อร่อยอยู่นะ
เฮ้ยแต่มันออกหืนว่ะ
มันหืนนะ
หืนปลอมอ่ะ
หืนหืน ทำไมมัน
มันเป็นกลิ่นหืนๆอ่ะเหมือนวาซาบิอ่ะ
หืนของปลอมอ่ะ
เหรอมันขึ้นจมูกอะ
อะไรวาซาบิ
อะไรวาซาบิมันซีดนะมันจี๊ด
ฉุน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 
จะ
อันนี้
อะไร
เปรียบ
คอนเฟก
ต่อ
เทียบแต่ละ
ทุกคน
คอนเฟกมา
อย่างอะ
คอนเฟกอ่ะ
กินอาหารเช้าต่อไปเม็ดมะม่วง
เออนี่เป็นมะม่วง3 ห่อ
หิมพานต์แท้หรือเปล่า
เราต้องชิม
เอ้ย
รังนี้เท่าไหร่นะ
2,000
เย็ดแค่
คุ้มไหมพี่ยักษ์
เอฟไปได้ไงวะ ไปได้ไงวะ
เออมึงซื้อไปได้ไงวะ
นี่ไงนี่ไงชิมอันนี้
เออ
อันนี้สตรอเบอรี่อบแห้งทุกคนสตรอเบอรี่อบแห้ง
นี่ดูมีราคาหน่อย
นี่อะ
มันแห้งวะเนี่ย
นี่ถ้าต้องให้พี่ยักษ์
สตรอเบอรี่อบแห้ง
search ถ้าเม็ดมะม่วงผ่านนี่ถือว่าเกรดดี
เดี๋ยวต้องดมก่อน
ต้องดมก่อนนี่เชฟใหญ่เป็นไงกินอับ
อับมาก่อนเลย
กรอบอ้าวไม่กรอบเลยเหรอมันไม่กรุบไม่กรอบเลยเหรอ
พี่ยักษ์ ทุกคนดูพี่ยักษ์ทำหน้าดิ
ถามจริง
เออดูเกดทำหน้าดิ
อะไร ทำไมอ่ะ
ไอ้แผลมึงเอฟได้ไง
จริงเหรอ
อ้าวจบละ
ห่อ 20เซเว่น
จบละโอ้หนักกว่าไอ้ในเซเว่นอีกเหรอ
เออ ฉุนนะ
ขนุนเป็นดุ้นเลยอ่ะ
ดุน
จบละ
มันดุน
โอ้อันนี้ปลากรอบใหญ่ปลากรอบห่อใหญ่เมื่อกี้มีห่อเล็กนี่ห่อใหญ่มีอะไรอีก
เมื่อกี้แถม ไม่มีรอนมันเลย
อุ้ยได้อันนี้อ๋อบ
อันนี้
ราวนี่
ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
ฮะ อันไหนอันนั้นได้อ๋อคาซิโอ
อาชิโย
เปลี่ยนชื่อมันไปเรื่อย
ไปเลย
เราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญชิมทุกคนนะ
จะผ่านทักอันไหมเนี่ย
อันนี้มันมาจากอิสราเอลด้วยเนี่ย
ทำไมมันเปิดแล้วอ่ะ
อันนี้ผ่านแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งแกะไหมเหรอ
อันนี้แกะด้วย
แป๊บหนึ่งลองก่อน พี่ยักษ์เป็นไงครับเชฟ
มันจืดๆอ่ะมันไม่หวานอ่ะ
ปิด อ๋อมัน
เอา
ไม่หวานไม่หวานรสชาติไม่เจ้มจ้นเท่าไหร่
ทุกคนอันนี้เป็นของภาคใต้คนไทยเราทำเอง
อะไรอ่ะ
อะไร
คืออะไร
ขนมคล้ายๆกะหรี่ปั๊บแต่ไม่ใช่กะหรี่ปั๊บ
นี่มันโรตีหน้าปากซอยห่อแพ็ค
โรตีหน้าปากซอยก็มา
ไม่ใช่ เอาพี่ยักษ์ชิมอีกอันคนละครึ่ง
เอาชิมเอา
อะไรวะ
มันคืออะไรไหนดูใกล้ๆหน่อย
เรียกอะไรนะ
พาย
ไม่ใช่พาย
เหมือนพายเลยอะ
ไม่ใช่พายไม่ใช่พายชื่ออะไรวะในคลิปอะในไลฟ์สดอะดูอยู่แต่จำชื่อไม่ได้เขาบอกว่าอร่อยมาก
พายแอปเปิล ไหน
ขอลองอันนี้ได้ปะ
ดูเชฟดูเชฟดูเชฟดิ
ได้
นี่ว่าไข่ไม่มีไข่เค็มไม่หวานขนมเปี๊ยะ
เชฟฮะ
ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะอะไร
<laughs>
เกตเอ็งเกมดูมันคือขนมเปี๊ยะ
ไม่แต่คนขายบอกว่าไม่ใช่ขนมเปี๊ยะ
อ้าวชิมดูมันคือขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะสามเหลี่ยม ใช่ไหมใช่ป่ะ
มันขนมของภาคใต้
เปี๊ยะสามเหลี่ยม
อันนี้คือไข่แดงเหรอ
นี่ไข่แดงชัดเลย
เออเอ็งชิมดู
ขนมเปี๊ยะ
มันคือขนมเปี๊ยะ
งามเปี๊ยะไม่เปี๊ยะ เปี๊ยะเลย
ขนมเปี๊ยะ
เปี๊ยะ
เปี๊ยะเลย
แต่คนขายบอกว่ามันไม่ใช่นะทุกคน
มันอาจจะเปลี่ยนรูปร่างเฉย
เอออันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยอยู่บ้านก็สั่งมากินอยู่ไอเนี่ยจันเจี้ยนผักจันเจี้ยนเนี่ย
เอา นั่นขี้แตกแล้วเอา
ไม่ออก
นั่นขี้ไม่ออกแล้ว
แต่แบบนี้เป็นอันที่ไม่มีรสชาติไม่ได้ปรุงรสอันนี้ปรุงรส
พอไปซี่อ่ะ
สีไงสีห่อสีเขียวบอกปรุงรส
แต่ขนมเปี๊ยะอร่อยอยู่ใช่
อายายคนปวดขี้อ่ะ
ทุกคนดูดิ 2,000
พี่ยักษ์ 2,000 ผ่านไหมครับ <laughs>
นี่เดี๋ยวเรามาเรียงให้ทุกคนดูนะคะ 2,000 ของเรา
แล้วลองไล่ไปจำนวนเงินดิไอเนี่ยห่อละ100 ไหนไล่
อันนี้มี2อันมี2อันนี่มี2อันนะ
อันนี้เอาตีไป150อ่ะ
พี่ยักษ์ไล่ฝั่งนี้อันนี้เท่าไหร่2ห่อ
150
150 บาทอันนี้2ห่อ
อันนี้ห่อละ120
ห่อละ120 2ห่อ240อ่ะ
ใช่
อันนี้ก็ตีว่าอ่ะก็อารมณ์รวมให้แบบนั่นเลยนะ
อันนี้ 3ห่อ100
ห่อ100
อันนี้ตีไปเลย100เนี่ย4ห่อ5ห่อเนี่ย
100
เฮ้ยพี่ยักษ์มะม่วงหิมพานต์มันแพงนะมัน3ห่อ100ได้เหรอ
มันแต่
เอางั้นเอาอย่างเงี้ยให้ห่อละ100เลยอ่ะ
โอ้โห
ให้ห่อละ100เลย
เออ
แล้วก็ไอเมียเนี่ยไอ
เนี่ย
เมีย
อันนี้100
100 100อันนี้
อันนี้เอาตีอันนี้2อันรวมกันเนี่ยผักอันเนี้ยก็ตี200แล้วกันนะให้ห่อละ100เลยอันนี้ก็100อันนี้ก็200
200
อันนี้
400 100
69 บาทนี่69 บาท
อันละ
ชุดหนึ่งได้ 5อัน
ตีให้ 100กลมๆอันนี้ก็100
อันนี้อาจจะ
100
อันนี้เอารวมกัน3ห่อ100แล้วกันนะ
ประมาณ
3ห่อ 100
อันนี้3ห่อ 100อันนี้ให้ห่อละ100เลย
ยังไม่เห็นที่ไหนเกิน300เลยนะครับผม
อันนี้ 100อันนี้ 100
ไอเนี่ยประจำเนี่ย 3 4ถุง 100อันนี้100ไป
4ห่อถุง100ใช่เคยซื้ออยู่
อันนี้35
3ห่อ100อ่ะอะไรก็3 ห่อ
เนี่ย อันเนี้ย
เดี๋ยวรวมกันยังไม่ถึง
100อันนี้ตีให้ 100 กูนับอยู่นี่ไม่เกิน 1,500
1,000 โจ๊ะไหมล่ะโจ๊ะเลย
เดี๋ยวพูดราคาให้ทุกคนฟังจริงๆเอาไหม
เปิดขายครับขาย
เดี๋ยวให้ทุกคนดูราคาจริงๆนะคะว่าที่
นี่คือการลงทุนขาดทุน
พี่ยักษ์ซื้อว่าที่พี่ยักษ์ทายราคามามันถูกไหมนี่ทุกคนทุเรียนทอด1ห่อ110
ฮะ
บาทนะคะ
เย็
ฮะเมื่อกี้พี่ยักษ์ตี
ด
แล้วก็ขนมจีบ5 ห่อนี้
อะไรนะ 3ห่อ 100
เอา
69 บาทอันเนี้ยพิทาชิโอนี่2ห่อห่อละ100เป็น 200
ถูกต้องอ่ะ
อันนี้ถูกอยู่ ถูกอยู่
เม็ดมะม่วง2ห่อ190 บาทนี่
โอ้ แม่งเอ้ย
ปลาหมึก อันนี้98 บาทเลยนะทุกคน
โอ้โห ผิดคาดผิดคาด
เยส
ปลากรอบ1ห่ออันนี้หรือเปล่า
ห่อใดห่อนี้นี่อันนี้มันแถมหรือเปล่า
ห่อไหนอ่ะ 100 กรัมอ่ะ อ๋ออันนี้มันเป็นของเซตนาทีทองจับเซตไม่ใช่
อันนั้นมันแถมไงมันติด
อันเนี้ย 98ใช่อันเนี้ยเป็นแถมแล้วก็คอนเฟก1ห่อจริงๆอันเนี้ยเป็นของแถมนะคอนเฟกเนี่ย
เนี่ย โอเค คอนเฟกอยู่นู่นของแถมเหรอ
เซตอันเนี้ยเป็นเซตไม่ใช่ของแถมอ่ะเป็นเซตแบบโปรนาทีทองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ผักกรอบ100 กรัมนี่1ห่ออันเนี้ยนาทีทอง
อ้าวสรุปมีอะไรเครียด
คางกุ้งก็นาทีทอง
มันฟรีหมดนี่แล้วทำไมต้องจ่ายตังค์เขาด้วยเนี่ย
อันเนี้ย 169 บาทเนี่ยอันเนี้ยสี่อันเนี้ย169 บาทสตรอเบอรี่จีนนู่น98 บาทนะทุกคนนะ
แม่ นี่
เมื่อกี้ลืมนู่นเปล่าลืมอินทผลัม
ผักขาวจีนเนี่ยอันเนี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย
อันนี้อินทผลัม
ลืมอินทผลัม
ผักขาวจีน1ห่อ115 บาท
โห
บ๊วย1ห่ออินทผลัมกล่องอันนี้ไม่รู้ราคาแล้วที่เหลือคือเขาจัดมา
บวย
แต่มัน
อินทผลัมเราคือเราไม่รู้ราคาเนี่ย
คืองบเนี่ยเท่าไหร่2,000 กว่า
2,000 คืออันที่หนูสั่งจริงๆอ่ะคือราคาของหนูนะ
ชอบ
1,000 กับ152 บาท
อืม
ที่เหลือ848 บาทอ่ะคือเขาจัดมาให้เลย
อืม
ครับทำไรล้วนๆนะหาทุกคน
ทุกคน ถ้าใครอยากกินอยากรู้ก็ไปสั่งซื้อเอานะคะร้านอะไรอะซอเล็กอะไรสักอย่างนั่นแหละใน
อย่าหาทำ
TikTok อะเห็นเขา F กันก็เลย F ตามเขาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ตามนั้น
ป่านนี้แกปิดเพจนี้แล้วแหละที่ดูแล้ว
เออคลิปนี้ลงไปแม่งปิดหนีแล้ว
เฮ้ยพี่ยักษ์คนดูแกเยอะนะแล้วคนดูแกบอกว่าของแกอร่อยแล้วหนูก็เลยซื้อมานี่ไงคิดว่ามันจะอร่อยเหมือนที่เขาบอก
เจอกันที่เพจใหม่ซอใหญ่ซอเล็กไปแล้ว
ไม่ ของแกจะอร่อยตอนที่แกไลฟ์สดขายแรกๆ
อ่า
อันนี้ล็อตหลังๆหาของไม่ได้แล้ว
อ๋อหาไม่ได้ ของเจือจางไปหมดเลย
จะบ้าเหรอทุกคนโอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่
เออ
อะไรดี
เออ
พี่ชอบคลิปนี้เนี่ยที่พี่มาเปิดกล่องขนมให้ดูอย่างเงี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นั่นแหละ
Subscribe ให้ด้วยแล้วเม้นต์มาบอกหน่อยนะคิดว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะทุกคนเนี่ย
เนี่ย
2,000 บาทเนี่ย
คุ้มอยู่พี่ยักษ์กินไม่หยุดเลยมันคุ้มอยู่
คุ้มอยู่กูกินได้เหรอ
กินได้
คุ้มพี่ยักษ์กินฟรีคุ้มคุ้ม สำหรับวันนี้นะคะแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
<laughs>
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka.